เอาละครับก็กราบสวัสดีมินรักแฟนเกมสุกท่านกันด้วยยินดีตอนรับเข้าสู่ช่องสุรุปกากันอีกเช่นเดิมเช่นเคยวันนี้เจอกับผมอีกแล้วอย่าเพึ่งเบื่อหน้ากันก็แล้วกันนะวันนี้มากับอวตารใหม่อีกแล้วนะอวตารนี้แบบว่ายังไม่ชินหน้าตัวเองเลยนะครับผมตอนนี้ <c oughs> วันนี้เรามากับเกมน้องแมวหรือว่าลักกี้เนกโกกับทุน100บาทเขาเรียกว่า เอาเงินกินข้าวนะครับผมเอาเงินกินข้าวอาหารตามสั่งเราเนี่ยมาเพิ่มมูลค่าไปกินหมูกระทะไปกินแบบว่าช,ชาบงชาบูบุฟเฟ,ฟ่พรีเมียมอะไรอย่างงี้ดีกว่าเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคนที่อยากจะทําตามผมนะก็เชิญได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะในลิงก์เดียวเท่านั้นมีทั้งกลุ่มแจกเครดิตกลุ่มรับ18บวกกลุ่มเอ่อ กลุ่มโ,โอ้โหเยอะแยะมากมายเป็นเว็บตรงเว็บที่ผมเล่นอยู่ก็อยู่ในนั้นนะครับผมเว็บตรงแตกหนักแตกเต็มแตกจริงนะเดี๋ยวดูกันเลยไม่เชื่อดูกันเลยนะถ้าพร้อมแล้วก็เชิญกันได้เลยครับมาดูกันวันนี้เราจะไปที่เบ็ดละผมคิดไว้ว่าเบ็ดละ5บาทนะท่านผู้ชมน่าจะพอไหวอะ่ะจริงๆมันหน่าจะได้5หมุน1 0เอ้ย20หมุนมาดูกันฮะมาหน่อยมาหน่อยเอ โอ้โหไม่มาเลยว่ะท่านผู้ชมยังไงวะเนี่ยเฮ้ยบ้านาโอ,โอ้โหเอออะยังอีกครับผมว่าใจเราต้องแข็งว่ะท่านผู้ชมมาดูดิจะหมดให้มันรู้ไปม,มามาดิก็มาดิก็มาดิครับกัดฟันโต คนลุกกันแล้วตอนนี้โอ้ยี่กรฟอนไดหมดแล้ว,ลวเอามาแล้วครับมาแล้วท่านผู้ชมนียังไงนี่ยังไงนี่งไงร,รอลุ้นแค่ดอกแรกเท่านั้นแหละผมว่ามันจะมาเรื่อยๆครับแค่ดอกเดียวแค่ดอกเดียวเอาทุนคืนมาก่อนเขาแล้วคุณทุนคืนมาก่อนฮนะตอนนี้แล้ววายมาแบบนี้โอ้โหสวยงามได้ทุนคืนมาแล้วฮะแล้วบวกกําไรมาด้วยนิดหน่อยฮนะจังหวะนี้คุณหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นทนะ่านผู้ชมโอ้โหคุ่วาเยาว ยาวเลยฮะตอนนี้โอ้โหอย่างเอาอะครับอย่างเอาครับน้องๆโอ้อย่างเอาอะครับ,ออรบโอ้โหได้เรื่องอยู่นะท่านผู้ชมได้เรื่องอยู่นะแล้วตอนนี้ลุ้นสกเกต็ตเตอร์ตกมาจะมาหรือเปล่าโอ้โหมาแต่ไม่เป็นไรนะซปเปอร์เมกะที่885บาทเสียวไสเลยนะผมบอกตรงเสียวไสเลยอ่ะมันแบบจะหมดแล้วเมื่อกี้นะ่าจะหมดแล้วนะ เค okay, มาแบบนี้แล้วคูณหกครับนี่ไงสวยฮะตึงเลยชอนนี้ตึงเลยเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะผมบอกเลยเอาเรื่องนะนีแนนแนะ่แค่นี้เราได้กินหมูกระทะแล้วนะแค่นี้เราได้กินหมูกระทะนะแต่คนอย่างผมมันไม่รู้จักพอแน่นอนทนะ่านผู้ชมมันไม่รู้จักพอแน่นอนมาเบ็นละสิบบาทกันไปเลยอัพไปอยู่แล้วครับคนอย่างพี่นี่มาสามสิบหมุน เอาเป็นว่าสำหรับคำเตือนนะครับผมน้องๆหนูๆท่านไหนที่อายุต่ำกว่า18ปปีพี่ก็ยังไม่แนะนำให้มาเล่นตามนะสามารถดูชมคลิปของพี่ได้เพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงกันได้เลยนะครับแต่ถ้าใครที่อยากจะแตกหนักแตกเต็มแตกจริงแตกทุกวันแตกจนร้องขอชีวิตเชิญได้เลยลิงก์อยู่ใต้คลิปคลิปนี้นะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์ก็มีกดปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยเข้าไปสมัครกันเยอะๆนะครับมีทั้งกลุ่มแจกเครดิตฟรีแบบไม่ต้องลงทุนก็มีนะครับผมเชิญได้เลย มาดูกันต่อมันเงียบว่ะท่านผู้ชมมันเงียบว่ะมันเงียบว่ะเอามาอยู่นี่โอ้โหบ่นปุ๊บมาปั๊บครับบ่นปุ๊บมาปั๊บครับบ่นปุ๊บมาปั๊บอยู่หนาะบ่นปุ๊บมาปั๊บอยู่หนาะจังหวะน,นี้บ่นปุ๊บมาปั๊บอย่างงี้ก็มีลุ้นอยู่ฮะโอ้โหคนอาจจะสงสัยว่าทำไมพี่ถึงเอียงเอียงทางนี้ตลอดเวลานะเพราะพี่ตั้งจอเซ็ตจอที่เล่นอนะไว้ทางนี้นะส่วนนี้จออัดนะท่านผู้ชมนะ อัดนอาจจห้ทต้องไชมดูมันก็ต้องเป็นประมาณนี้นะพอดีบ้านพี่มันรวยจอมันใหญ่นะครัโอ้โหษทีนะฮะจอมันเยอะนะฮะโทษทีตัวททีตัว <c oughs> ีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่ายเหมือนไซส์ผมแล้วกันนะครับผมโอ้โหฝากติดตามติดไลค์กดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับผมแต่แตกไม่สมน้ำสมเนื้อเลยวันนี้มาหน่อยดีออขอยัดลีฮนะเอาพอจะลีแล้วมาเฉยฮะพอ,อจะลีแล้วมาเฉยฮะมาดีโอ้โหได้เรื่องฮะ เอาพุณสไม่จบจยไม่ไปคุณแปดว่ะโดดดีเงินรางวัลซุปเปอร์เมกาที่หนึ่งคันจริงๆเอาจริงไหมถ้าเป็นคนปกติเขาจะพอเท่านี้แล้วก็ได้นะแต่ผมอยากยิ่งใหญ่ไงท่านผู้ชมผมอยากยิ่งใหญ่นะท่านผู้ชมดูจัดไปเป็นละห้าสิบท่านผู้ชมพร้อมกันหรือยังพร้อมกันแล้วก็พร้อมกันแล้วก็พร้อมกันแล้วก็พร้อมกันแล้ว,วใส่กัน,ปนไปเลยวะล่ะ ผมกาลังคิดอยู่ว่า,วาผมจะอยากพอดีไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะแบบว่ามันก็เยอะแล้วนะมันก็เยอะแล้วนะเอามามามาสิบหมุนมาดูก่อนมาสิบหมุนดูก่อนมาเฮ้ยเอาไม่กีนยังแตกอยู่เลยไม่แตกแล้วตอนเนี้ยเฮ้ยโอ้เบรกอะไรเบรกอะไรห้าหมุนแล้วเบรกอะไรเบรกอะไขอ,อย่าซื้อโอ้โหฟีเจอร์สามพันเงินไม่พอนะับผู้ชม เงินไม่พอว่ะเงินไม่พอว่ะยังไงดีวะเนี้ยแตกก็ไม่แตกหรือเราต้องหลอกขยับเบ็ดสักทีท่านผู้ชมเดี๋ยวหลอกขยับเบ็ดดูก่อนนะหลอกสับหลอกสับหลอกสับหลอกก็ก็กกเราจอดีฮะเราไปสิบมุนลองดูสิหยุดทีเนี้ยสับหลอกโอ้โหนี้ไงมาเลยสับหลอกครับเป็นไงล่ะสับหลอกวะล่ะสับหลอกวะล่ะมาอีกเป็นคูณสิบสองที่สาหลายครับผมโอ้โห แล้วตรงนี้โอ้โหสิบบวกควมไฟแต่น้อยเหลือเกินอะ่ะขอเยอะหน่อยมาครึ่งหน้าเยอะพอหรือยังมาครึ่งหน้าเยอะพอเราเพัดบวกมาแบบนี้โอ้โ oh, ห oh, เอาจัดครับเรียบร้อยอะ่ะโอ้โหเงินรางวัลซุปเปอร์เมกะจีห้าพันแปดร้อยห้าสิบบาทเป็นไงล่ะท่านผู้ชมเป็นไงล่ะขอ,อยัดขยับเบ็ดเลยอีกรอบหนึ่งเบ็ดละร้อยแล้วกัน หมุนเลยดอกนี้หมุนเองเลยกดมือเลยแล้วสาหลายมาคูณ2แบบนีเอาเรื่องอยู่คิวมาน้อยจัดเลยอ่ะเอมันพวกตัวอักษรมันแตกถูกนะท่านผู้ชมแล้วเจมาดอกนี้บวกไวอีก2ตัวฮะแล้วคิวอีกแล้วโอ้โหอยากได้กองอยากได้อะไรอย่างเงี้ยสูชิเอาซูชิมาบวกนิดหน่อยเฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะโอ้โหแตกสารพัดฮะช่วงนี้พัดมา พัดมาท่านผู้ชมพัดมาดิโอ้โหดอกเดียวเสียวทั้งซอยผมบอกเลยว่าดอกเดียวเสียวทั้งซอยเป็นไงล่ะนี่ฮะเงินรางวัลซูปเปอร์เมกะที่สองหม่นเจ็ดพันบาทคอยหมุนเดียวไปเลยโอ้โหมาฮะแมวสตัวแตะต้นมาเลยหนึ่แล้วเอทั้งหน้าแบบนี้บวกซูชิเอาเรื่องจัดจัดนะตอนนี้โอ้โหพอแล้วผมพอแล้ว มพอแล้ววันนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด s ับสไครต์กับช่องสูรุปะกะักกากันด้วยนะครับผมไว้เจอเจอกันใหม่คลิปน่าจะเป็นเกมอะไรคอมเมนต์มาทายกันได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปที่ภาพสวยๆงามๆประมาณนี้กับทุน100บาทสวัสดีครับ